ละครสั้น FC เรื่องแก๊งสก๊อยชอบหาเรื่องจะเป็นยังไงนั้นไปรับชมกันเลย เฮ้ย วันนี้นะตื่นแต่เช้าไม่รีบมาทำงานเลยเนี่ย หิวข้าวจัง กินข้าวสักหน่อยดีกว่าเมื่อเช้าอะ รีบไปหน่อยก็เลยไม่ได้ทานข้าวเลย งอม กับข้าววันนี้ก็อร่อยเหมือนกันนะเนี่ย ว่าแต่วันนี้ไอ้พวกสกอยเนี่ยจะมาหาเรื่องฉันอีกไหมเนี่ย ไอ้พวกแก๊งสกอยเนี่ยชอบหาเรื่องฉันทุกทีเลย เฮ้ยอยู่บ้านคนเดียวก็แบบนี้แหละ และอยู่บ้านใกล้เคียงกับไอ้พวกสกอยด้วยไง และหัวหน้าแก๊งนะโคตรโหดเลย ไม่มีใครเอาหัวหน้าแก๊งสกอยลงได้แม้แต่คนเดียวหรอก ฉันก็ไม่กล้าจะไปหาเรื่องพวกเขาหรอกแต่เขาอะชอบมาหาเรื่องฉันก่อน ฉันไปไหนมาไหนนะก็จะชอบตามไปทุกที่เลย ถึงทำให้ฉันน่ะชอบอยู่ในบ้าน ฉันรู้ฤทธิ์ของไอ้พวกแก๊งสกอยแล้วว่าเป็นยังไง เฮ้ย อุ๊ยพวกแก วันนี้อ่ะเราอ่ะไปหาเรื่องไอ้โรตีนปะ อุ๊ยพอดีเลยฉันอยากหาเรื่องเขามันอยู่พอดีเลย วันนี้อ่ะแต่งตัวเลิศปะโทนสีแดง อุ๊ยรถอยู่เดี๋ยวแม่ ไปเราไปกันเลย วันนี้อ่ะพวกแกสามคนน่ะ ต้องตั้งใจฟังฉันนะไม่งั้นน่ะเดี๋ยวพวกแกอ่ะก็ เปิดแผนที่ฉันอะวางไว้หรอก โอเค พวกเราอะต้องสามัคคีกันนะเข้าใจปะ โอเคค่ะ ถ้าใครอย่าแหกกฎนะใครแหกกฎ แม้แต่กฎเดียวฉันน่ะไล่ออกจากแก๊งสกอยนะ ได้ค่ะ เอามาดิเอาหัวมาดิ เดี๋ยวพวกเธออะสามคนนะไปล่อมันมาแล้วเดี๋ยวฉันอะ จะดักมันอยู่หลังบ้านแล้วฉันก็จับมันแล้วพวกเธออ่ะก็รีบไปเอาไข่ดาวในตู้เย็นมาขว้างใส่หัวมันเลยเข้าใจปะ ได้ค่ะ เฮ้ยจะดีเหรอเราหาเรื่องมันหลายครั้งแล้วนะ นี่ ยายหัวเขียวถ้าเธอไม่อยากร่วม แผนก็ออกจากแก๊งสกอยไปเป็นสกอยฝึกใหม่อ่ะ อย่าเพิ่ง พูด ก็ได้ค่ะ ถ้าอยากเป็นสกอยนะก็ต้องตั้งใจฟังหัวหน้าแก๊งด้วย พวกเธอสองคนก็ช่วยสอนยายนี่หน่อยสิมันเพิ่งเป็นสกอยจบใหม่เนี่ย ค่ะ บ้านก็ดูหลังใหญ่เนาะแต่เสียดาย ตัวอ่อนแอมากเลยอะ <laughs> เสียงหัวเราะอะไรเนี่ย เฮ้ย นี่พวกเธอเข้ามาหาเรื่องฉันอีกแล้วเหรอ หน่อย บุกรุกบ้านคนอื่นฉันบอกรปภแน่ ฉันไม่ออกเพราะฉัน เป็นลูกสาวของรปภ อย่ามาโกหกนะเธออะชอบหลอกคนอื่นคนนี้ไปเรื่อยเปื่อย หน่อยยายโรตี อย่าคิดว่าเป็นเด็ก เรียนแล้วจะปากดีนะเธอรู้ไหม โอ๊ยโอ๊ยโอ๊ยเจ็บเจ็บ โอ๊ยโอ๊ยออกไป นี่ จะหนีไปไหน พวกฉัน สี่คน จะเอาเรื่องแกให้ถึงที่สุด ทำไมพวกเธอต้องมาเอาเรื่องฉันล่ะฉันอะไปทำอะไรให้พวกเธอ ก็เธออะแย่งคนรักจากฉันไป ฉันไม่ยอมหรอกนะที่เธอจะแย่งคนรักจากฉันไป ฉันน่ะ จะฆ่าแกให้แหกเป็นชิ้นๆสกอยเขาไม่ฆ่ากันหรอก แต่ฉันเป็นสกอยสุดโหดไงฉันได้มีสิทธิ์ฆ่าหรือไม่ฆ่าก็ได้ ถ้าพวกเธอสี่คนจะไม่หยุดฉันจะโทรแจ้งตำรวจ หลายรอบแล้วแจ้งมาเลยดีกว่า เฮ้ย พวกเธอสองคนน่ะต้องติดคุก ฉันจะเอาพวกเธอติดคุกทั้งหมด4 ปีเลย คุณตำรวจค่ะคุณตำรวจ คุณตำรวจค่ะว่าไงจ๊ะคือพอดีว่ามีแก๊งสกอยเขาจะฆ่าหนูและบุกรุกบ้านหนูค่ะได้เลยเดี๋ยวซิมันไหนแป๊บนึงนะคะเดี๋ยวตามหนูมา ตามหนูมาค่ะไปเร็ว ไหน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 ใครบุกรุกบ้านเธอเดี๋ยวฉันจะตามไปจัดการมันเลย แล้วว่าแต่เธอจะเอามัน จำคุกกี่ปีหรอ หนูจะเอา พวกเธอจำคุกสัก4 ปีค่ะได้เลย รอฉันด้วยสิจะวิ่งช้าหน่อยนะ ไหนอยู่ไหนอยู่ไหนมาอยู่ไหน นู่นค่ะไว้แกตำรวจมา แล้วจับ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 เลยจับเลยจับมันจับมัน ฉันมาแล้วฉันมาแล้ว เร็วๆกำลังเสริมกำลังเสริมมาเร็วสกอยบุกลุกบ้านเร็วเร็วเร็ว ไว้พวกเธอหนีเร็ว ไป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 เร็ว คิดจะหนีไปไหนล่ะ ไปเร็วไปเร็วไปเร็ว เร็ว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  เฮ้ย พวกเธอคือจะหนีไปไหน นี่พวกเธอ มอบตัวซะดีๆ ถ้าไม่อยากโดนจำคุกเพิ่ม ไม่มีทาง อ้ายไอ้รถคันนี้นี่นะ หลายรอบนะรถคันนี้ ว้าย นี่ ไปแล้วค่ะ โอ้ย วิ่งไปละ งั้นไม่ต้องจับแล้วค่ะ มันเป็นบ้าไปแล้วค่ะ โอเค งั้นฉันก็ไปทำหน้าที่ของฉันต่อแล้วกันนะ รอด้วยครับเดี๋ยวแล้วค่ะหัวหน้า ไปแล้ว เฮ้ย จำไว้นะ อย่ามาหาเรื่องใครแบบนี้อีก ฉันไม่ชอบ สำหรับคลิปนี้ก็ขอจบเพียงนี้แล้ว บ๊ายบาย